โอ้ย ใกล้เช้าแล้วอ่ะ เปิดดูอะไรหน่อยดีกว่าก่อนที่เราจะได้ออกไปทำงานข้างนอกวันนี้อุ๊ยอะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์เปิดใหม่ในเมืองของเรา ณ ตอนนี้พิพิธภัณฑ์ของเราได้เปิดพร้อมให้บริการแก่ท่านผู้ชมและคนในเมืองเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ด้านในได้เลย มีทั้งสิ่งแปลกปลอมและแปลกประหลาดมากมายเกิดกองให้พวกท่านได้ดู เปิดใช้บริการได้แล้ววันนี้
พิพิธภัณฑ์ใหม่เลยเหรอ อย่างนี้ต้องชวนมะม่วงไปแล้วล่ะ ฮัลโหลมะม่วง ว่างไหมเนี่ย ฉันว่าจะชวนไปพิพิธภัณฑ์หน่อยอ่ะ เห็นว่ามันเปิดใหม่อ่ะ อยากไปมากเลยอ่ะ เอาเหรอ โถ ทำไมมาไม่ว่างวันนี้อ่ะ อุตส่าห์ชวนไปทั้งทีอ่ะ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ฉันไปเองคนเดียวก็ได้ โถ น่าเบื่อจังเลยมะม่วงไม่ไปด้วย โอเค ไป เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็รีบไปพิพิธภัณฑ์หน่อยดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว พร้อมแล้วจ้าไปพิพิธภัณฑ์นั่งม้าไปเลยนี่ ไปเลยจ้า ยี่ห้า เราจะไปพิพิธภัณฑ์กันเลย วู้ฮู้ พิพิธภัณฑ์เปิดใหม่ อ้าว พอมาพิพิธภัณฑ์เจอกับเพื่อนๆซะงั้นน่ะ สวัสดีจ้าดีน่าว่าไงโทมัส ทำไมเธอตัวเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมตัวดูแบบกลมๆขาวๆอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ ฉันอีโวร่างใหม่นะจ๊ะ เป็นไงน่ารักปุ๊กปิ๊กที่สุดปะ
อ้าวทำไม เดี๋ยว ทำไมเธอตัวเป็นแบบนั้นน่ะ
อ๋อ ฉันเพิ่งไปตกถังสีมานะจ๊ะ เป็นแบบแฟชั่นใหม่ล่าสุดของเมืองเราเลยนะ
โอ้โห มันก็น่าตื่นเต้นมากเลยนะ เดี๋ยวฉันจะไปลองเทรนนี้มั่ง โอเคป้าสาวๆ วันนี้เราจะไปทัวร์พิพิธภัณฑ์กันน่าจะดีกว่านะ โอเคป้าไปกันเลยดีกว่า
นั่นมันอะไรอ่ะ
เอ๊ะ อะไรอ่ะ เนี่ยนั่นมันซอมบี้เหรอ ทำไมตัวเขียวๆอย่างนั้นน่ะ พิพิธภัณฑ์นี้มันดูแบบเก่าอ่ะทุกคน แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ นี่นาย หลอกให้ฉันมาที่นี่เหรอ
นี่พวกเธอรู้ไหมอ่ะ พวกเธอโดนหลอกเข้ามาแล้วนะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ร้างถูกทอดทิ้งไปแล้ว ในโทรทัศน์อ่ะมันโกหกเธออ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าฉันโดนหลอกเข้ามาสิ
ก็แง่ล่ะ ตรงไปด้านหน้านะ ตรงนั้นจะมีทางออก ไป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 รีบหนีไปจากที่นี่น่าจะดีกว่านะ
โอเค โอเค โอ้ my god โดนหลอกอีกแล้วเหรอเนี่ย ถ้างั้นเพื่อนๆเราก็โดนหลอกเหมือนกันนะทุกคนดูสิ แต่ว่าดูพิพิธภัณฑ์ตรงนี้สิ เถาวัลย์อะไรเลื้อยเต็มไปหมดเลย แถมก็ยังมีแบบว่าไม้ปิดทางออกตรงนั้นด้วย โอเคปะปะเรารีบหนีออกจากที่นี่น่าจะดีกว่านะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ โอ้ my god นี่มันห้องอะไรอะ มีทั้งยานอวกาศ น้ำเขียวอือ เถาวัลย์ โอ้ยมันดูเก่าและร้างมากเลยอะ โอเค อุ๊ย ตรงนี้มีดาวโลก ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวเสาร์เต็มไปหมดเลย อึช อึช โอเค ไป อุ๊ย อะไรอะ มียานอวกาศพิพิธภัณฑ์ด้วยอะ นี่ ทำไมมียานอวกาศอยู่ตรงนี้อะ
เธอเห็นปุ่มตรงนี้ไหมอ่ะ เธอกดปุ๊บ แล้วมันจะมีบันไดขึ้นมาให้เธอขึ้นจรวดขึ้นไปนะ แล้วก็หนีออกจากที่นี่เจ้าฉันบอกเลยว่ามั่นใจได้ 100% เลยว่าเธอจะออกจากที่นี่ได้และไม่กลายเป็นซอมบี้เหมือนเจ้าพวกนั้นด้วย
โอ้ my god ฉันจะต้องกลายเป็นซอมบี้อีกแล้วเหรอเนี่ย โอเค โอเค ไป อึดโอเคโอเคบันไดเปิดแล้วบันไดเปิดแล้วไปไปสาวๆเร็วๆไปกันเถอะจะดีนะอยู่นี่มันน่าอันตรายมากเลยอะฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละโทมัส
จรวดจะปล่อย 3 2 1 ขึ้นสู่อวกาศได้เลยค่ะ
โอ้ยอะไรอะโอ้ยโอ้ยเจ็บไปหมดเลยอะโอ้ยเจ็บหัว เกิดอะไรขึ้นอะอ้าว ไงยานอวกาศเราหัวทิ่มบ่อขนาดเนี้ยแล้วแบบนี้ฉันจะกลับยังไงอะโอ้ตายแล้วอะขึ้นไปก็ไม่ได้แฮะแล้วตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่พระจันทร์ไงล่ะเราต้องรีบออกไปจากที่นี่นะ
โอเคโอเคพระจันทร์อุ้ยตอนนี้เพื่อนเราแบบว่าเดินหน้าไปก่อนแล้วนะคะทุกคนอึดโอเคกระโดดอึ๋งมันมีความแบบว่าเป็นแรงโน้มถ่วงนะคะทุกคนและแรงโน้มถ่วงเลิศมากอะไรอะเหมือนตรงนั้นจะมีปราสาทด้วยนะคะทุกคนปราสาทอะไรอะน่าประหลาดจังแฮะมีปราสาทอยู่ในนี้ด้วยโทมัส
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าเราต้องรีบออกไปจากที่นี่น่าจะดีกว่านะฉันก็เห็นว่าอย่างนั้นแหละเรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่านะ
โอเคโอเคเรารีบไปจากนี้กันโอ้โห อุ้ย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 มันวิ่งเร็วมากค่ะทุกคนมันวิ่งเร็ววิ่งปื๊ดอึชโอเคโดดไปเลยสถานที่นี้อาจจะเป็นพระจันทร์ก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่ารูปร่างมันมีแบบว่าเป็นหลุมๆเหมือนพระจันทร์นะคะทุกคนแล้วตรงนั้นมันเป็นน้ำอะไรม่วงๆตรงนั้นน่ะเราต้องรีบไปนะเร็วๆๆๆๆเราต้องรีบมาติดในพิพิธภัณฑ์ไม่พอไหนดันออกทะเลมานอกอวกาศซะงั้นทุกคนโอ้โหฉันงงกับเนื้อเรื่องไปหมดแล้วนะไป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 อึชอุ้ยโอเคมันวิ่งไม่เร็วแล้วดูตรงนี้สิน้ำมันเป็นม่วงๆทุกคนถ้าเราตกลงไปเราอาจจะกลายร่างเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้อึชโอเค ไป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 โดดไปอีกโอเคตอนนี้เราใกล้ถึงสถานีอวกาศตรงนั้นแล้วค่ะทุกคนรูปร่างหน้าตาเหมือนปราสาทเลยแฮะโอเคโอเคไปไปไปอึชอุ้ยถ้าเราตกลงไปตรงนี้นะคะทุกคนไอคิดว่าเราต้องหลุดออกจากนอกอวกาศแน่ๆเลยอะโอ้โห พวกเธอรอฉันด้วยสิฉันไม่อยากอยู่คนเดียวนะในอวกาศน่ะอึชไป โอเคโอเคโอเคตอนนี้เราต้องกระโดดแบบ
Slow motion แบบ
ไร้แรงโน้มถ่วงให้ไปถึงที่ปราสาทตรงนั้นนะคะทุกคนโอเคไปกันเถอะอุ้ยอุ้ยเกือบตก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 ไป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 อึชโอ้โหอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าสถานที่คือมันไกลมากอ่ะเอาจริงๆนะทุกคนมันไม่ได้ช้าเพราะอะไรหรอกเพราะว่ามันช้าตรงที่เราต้องมากระโดดเนี่ยแหละทุกคนถ้ามันแบบว่ามันจะเป็นแบบอืดๆหนืดๆอ่ะด้วยความแบบมันไร้แรงโน้มถ่วงเนาะถือว่าเป็นบุญของมะม่วงมากเลยนะคะทุกคนที่แบบว่านางแบบไม่ยอมมาเที่ยวกับเรานะคะทุกคนแล้วมันก็กลายเป็นแบบว่าความโชคร้ายของเราที่แบบว่าเราถูกหลอกมาที่พิพิธภัณฑ์แล้วก็หลอกให้ขึ้นมายานอวกาศแล้วก็มาที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะโอ้ว้าวอะไรอ่ะ มันดูเหมือนปราสาทดิสนีย์แลนด์เลยอ่ะโอเคปาเรารีบเข้าไปในนี้กันอึ๊บ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในเหมือนเป็นสถานที่พักพิงอวกาศหรือเปล่าทุกคนดูสิ อุ๊ยมีเลเซอร์ตรงนี้ด้วยอันตรายไหมเนี่ยว้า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 ยโอ้ยเลเซอร์มาอุ้ยเกือบไม่แล้วเกือบไปแล้วต้องรีบไปตรงนี้ไปโอ้โหโตมันวิ่งเร็วจังเลยอ่ะแล้วดูฉันสิฉันยังวิ่งอืดๆอยู่เลยอ่ะโอ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วโอ้ยเกือบแล้วไม่ล่ะทุกคน โอเคเราตรงนี้ไปแล้วก็วิ่งออกไปเลยไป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 วิ่งสุดชีวิตวิ่งสุดชีวิตมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วเร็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 วอึดกระโดดกระโดดกระโดดโอเค อุ้ยดีนะที่เลเซอร์มันมาช้าไม่งั้นตัวฉันขาดครึ่งแน่ๆเลยอะเฮ้ยอะไรอะเอาเดี๋ยวก่อนทุกคนเมื่อกี้เราขึ้นยานอวกาศใช่ไหมอะแล้วเราก็เข้ามาในที่พักพิงสถานีอวกาศและตอนนี้เรากลับมาที่พิพิธภัณฑ์อีกแล้วอะมันคืออะไรอะงงมากเลยทุกคนฉันงงไปหมดแล้วนะเนี่ยโอเคไปต่อเลยดีกว่าอุ้ยตรงนี้มีน้ำเขียวๆด้วยอีเหม็นกลิ่นเขียวน้ำมากเลยทุกคนเหมือนเป็นน้ำแบบทอดระบายทิ้งอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีคนแบบตัวเขียวอยู่ตรงนี้อะทุกคน
เออฉันโดนอะไรเนี่ย
ตรงนี้อยู่ดีๆมีคนอ๋อเป็นคนส่งของนะคะทุกคนเขาโดนอะไรอะทำไมตัวเขาเขียวแบบนี้โอ้โหน่าสงสารมากเลยไปอุ๊ยนี่ไงมีซอมบี้
เธอจะผ่านไปตรงนี้เหรอนี่ฉันพ่นอ้วกเลย
โอ้ยเจ้าซอมบี้พวกนี้เป็นซอมบี้กะลาสีเลือดเหรอทำไมต้องแบบพ่นอ้วกใส่ตรงนี้ด้วยโอเคทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันไปดีกว่านะบ๊ายบายแล้วเจอกันขึ้นลิฟต์ไปเลยขึ้นมาลิฟต์แล้วตอนนี้เราขึ้นมาสู่ด้านบนแล้วนะคะทุกคนด้านบนมีทั้งเถาวัลย์แล้วก็มีแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นพิพิธภัณฑ์ร้างแบบสมบูรณ์แบบเลยอ่ะโอเคไหนๆก็ถ้าว่ามันร้างขนาดนี้เราก็ต้องออกไปจากที่นี่น่าจะดีกว่าฉันว่านะสาวๆโอเคตรงนี้มีไม้ไปไต่ตามไม้ไปอุ้ยระวังนะมันมีเจ้าซอมบี้อยู่ด้านล่างถ้าเราตกลงไปเราอาจจะโดนอ้วกมันก็ได้โอเคไปอุ้ยเอาเฮ้ยอะไรอะอยู่ดีๆเราโดนดูดอะไรฮัลโหลอ้าวอะไรเนี่ยอยู่ดีๆเราก็วาร์ปมาทุกคนเราโดนดูดเข้ามาในรูปที่เป็น obby โถแล้วเราก็เจอกับอะไรก็ไม่รู้ที่เป็น obby อย่างเงี้ยทุกคนโถตายแล้วไปรีบโดดไป อยู่ดีๆแบบก็โดนรูปดูดพิพิธภัณฑ์นี้แปลกประหลาดนะคะทุกคนพอเราขึ้นจรวดแล้วเราก็กลับวาร์ปมาที่เดิมและเราก็โดนรูปดูดเข้าไปอีก เป็นพิพิธภัณฑ์มหัศจรรย์เหรอโอ้ my god ถ้าอย่างนั้นก็เราอาจจะเจออะไรด้านหน้าอีกไม่รู้แปลกประหลาดใช่ไหมเนี่ยไปเราต้องรีบโดดไปจากที่นี่โอเคเอ้าไงเพื่อนตายอ่ะทำไมเรายังไม่ตายเพื่อนเหยียบอะไรทำไมถึงตุยอ่ะแสงสว่างตรงนี้ไปกระโดดโอเคออกไปจากรูปนี้ซะมุดออกไป เฮ้ยโอเคตอนนี้เราออกมาจากรูปแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้มันเป็นแบบว่า obby ตรงนี้แล้วอยู่ดีๆเราโดนดูดเข้าไปอุ๊ยน้ำรั่วอะไรเนี่ยทำไมมีน้ำรั่ว
โอ๊ย
ดีน่าฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยอ่ะฉันรู้สึกว่าร่างกายแบบนี้มันจะทำให้ตัวฉันแบบวิ่งไม่ได้นานเลยฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยอะไม่เป็นไรนะโทมัสวิ่งอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็จะได้ออกไปจากที่นี่แล้ว
ไม่ต้องห่วงนะโทมัสเดี๋ยวฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่เอง
อ้าวเดี๋ยวก่อนเธอขยับเขยื้อนนิดเดียวเองเธอไปเหยียบน้ำมาระวังหน่อยนะ
ตอนนี้เธอมาถึงต้นไม้ใหญ่แล้วนะเธอปีนตามกิ่งไม้ขึ้นไปให้มันไปถึงยอดสุดๆเลยนะแล้วมันจะมีทางออกด้านบนไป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 ใกล้ถึงทางออกแล้ว
โอเค อุ้ยทำไมทางมันเป็นแบบเนี้ยแปลกๆจังเลยอ่ะ นี่ไงเราต้องไต่ตรงนี้โอเคไปมีแบบกระชาตรงนั้นด้วยอู้ตรงนี้ก็ยังมีแบบน้ำเขียวอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่เราจะออกไปจากที่นี่สักทีอะนั่นมันไดโนเสาร์นี่
เธอเห็นตรงแท่นตรงนั้นไหมอ่ะ เธอกระโดดตามมันไปนะ แล้วก็ปีนหลังเจ้าไดโนเสาร์นั่น แล้วก็ไต่เถาวัลย์ขึ้นไปไปอีกฝั่งนึงนะ โอเคไหม
โอเคโอเค ขอบคุณนะอึชโอ้โหอะไร
อ้าว โอ้ยตกลงมาแล้วจ้า
เจ้ากระดูกตัวนี้มันคงจะไม่ขยับเขยื้อนใช่ไหมไม่คงไม่กระดุกกระดิกใช่ไหมเนี่ย โอเค โทมัสเราต้องรีบออกไปจากที่นี่
ก่อนที่เราจะไอ้จะตกลงไปแล้วจ้านีน่าไอ้ตกลงไปแล้วเหมือนกันนะ
โอ้โหตกลงไปรัวๆเลยอ่ะเพื่อนเราเอยโอเค อุ๊ยอะไรอ่ะ ตรงนี้มีสปอตไลท์ด้วยเหรอ น่าจะเป็นแบบว่าแสงอาทิตย์ที่ทำแบบว่าให้ร่างกายเราแบบว่าโดนเผาจนไหม้เกรียม
อ่อย ยังพูดไม่ทันจบไปโดนเผาแล้วจ้ะ
โอเค ตรงนี้มีเถาวัลย์ปีนขึ้นไปเร็ว อุ๊ย ตรงนี้มีช่องระบายอากาศ สาวๆรีบมานะ
โอเคจ้า เดี๋ยวฉันกำลังไป
เป็นเสียงพัดลมปรับอากาศอันใหญ่เบ้อเร่อเลยทุกคนดูสิ ค่อยๆโดด ค่อยๆโดด ถ้าเราตกลงไปเราอาจจะโดนเจ้าพัดลมยักษ์นี่ปั่นเราก็ได้อะน่ากลัวมากเลยทุกคนดูสิ ใบพัดมันเหมือนมีดเลยอะน่ากลัวที่สุดเลย ไปต่อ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  ตรงนี้ก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์ที่ยังใช้งานได้อยู่แน่บอกว่ามันทิ้งร้างแล้วไงอะทุกอย่างก็บอกว่าใช้งานไม่ได้แต่ไงมีกับดักอยู่ตรงนี้อะอึชอึชโอเค ไปต่อกันเลย กระโดดออกไปอู้หู โอเค ตอนนี้เราออกมาจากช่องระบายอากาศแล้วล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับอุ๊ยตู้สุ่มกาชา อุ้ยกาชาคือแบบว่าลูกเบ้อเริ่มเลยทุกคน แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นกาชาที่แบบว่าต้องสาปก็ได้ ถ้าเราจับหรือว่าหมุนมันอาจจะแบบทำให้ตัวเราแบบแตกสลาย เออโอเคออกไป ตอนนี้เราออกมาจากพิพิธภัณฑ์ได้แล้วฉันออกมาได้สักทีฉันจะไปบอกมะม่วงฉันจะไปบอกตำรวจทุกคนให้มาช่วยฉันโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ได้แล้ว ดูสิ พิพิธภัณฑ์ตรงนี้คือแบบว่าหลังพิพิธภัณฑ์ตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าเป็นเกาะนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคน ในที่สุดตอนนี้ไอก็ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ที่ถูกทิ้งร้างได้แล้วเนาะ พิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกคน มีเรื่องประหลาดอยู่2เรื่องก็คือ 1 เราขึ้นจรวดใช่ไหมอ่ะ เราไปที่ยานอวกาศ เราไปที่อวกาศ แล้วก็ไปที่พระจันทร์ แล้วอยู่ดีๆเราก็วาร์ปกลับมาที่พิพิธภัณฑ์อีกรอบ พอเรากำลังจะหาทางออกใช่ไหมทุกคน อยู่ดีๆเราก็โดนรูปดูดเข้าไปอ่ะ มันน่ากลัวมากเลยนะ เอาจริงๆ พิพิธภัณฑ์อย่างนี้ต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆเลย ไม่งั้นมันคงไม่ปล่อยทิ้งร้างไปอย่างนั้นหรอก
โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการออกจากพิพิธภัณฑ์ของไอนะคะ ทุกคน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนมากด Subscribe ไอเยอะๆนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าคลิปสนุกๆของไอนั้นมีเยอะแยะมากมายเลย สำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ